กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชสีห์ตัวหนึ่ง นอนหลับพักผ่อนอยู่กลางป่าอย่างมีความสุข แต่มันก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะว่ามีหนูตัวหนึ่ง วิ่งขึ้นไต่ตามตัวของมัน โดยเจ้าหนูตัวนั้นไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังไต่อยู่นั้น คือราชสีห์ผู้เป็นเจ้าป่าแห่งผืนป่านี้ เมื่อราชสีห์ตื่นขึ้น มันก็ใช้อุ้งเท้าตะครุบเจ้าหนูตัวนั้นอย่างรวดเร็ว ด้วยความโมโหจากการตื่นจากการงีบหลับ พร้อมพูดว่า เจ้าหนูตัวเล็ก เจ้ากล้าดียังไง มารบกวนการนอนของข้า เจ้าไม่รู้หรือว่าข้าคือเจ้าป่าแห่งผืนป่าที่เจ้าอยู่อาศัย เจ้าหนูตกใจเป็นอย่างมาก มันได้แต่อ้อนวอนราชสีห์ให้ไว้ชีวิตมัน ด้วยความรักตัวกลัวตาย
ท่านเจ้าป่าได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถิด ข้าเป็นแค่หนูตัวเล็กๆ ข้าทำผิดไปโดยหารู้ไม่ ข้าไม่เคยมีความคิดที่จะทำให้ท่านหงุดหงิด หรือดูหมิ่นท่านเลย ได้โปรดเถิด
ทางราชสีห์มองเจ้าหนู และรับรู้ได้ถึงความจริงใจว่ามันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ มันจึงปล่อยเจ้าหนูไปพร้อมกล่าวว่า ในครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไป ข้าเชื่อว่าเจ้าไม่ได้มีเจตนา เอาเป็นว่า อย่ามารบกวนการนอนหลับหรือกวนใจข้าอีกล่ะ เจ้าหนูน้อย เจ้าหนูดีใจเป็นอย่างมาก มันจึงกล่าวขอบคุณราชสีห์ว่า
นับเป็นบุญคุณมาก ๆ ที่ท่านไว้ชีวิตของข้า ข้ามั่นใจว่าถ้ามีโอกาส ข้าจะตอบแทนบุญคุณของท่านให้ได้ ถ้าท่านต้องการความช่วยเหลือจากข้า ขอเพียงแค่ให้ท่านส่งเสียงคำราม ข้าจะไปช่วยท่านในทันที
<laughs> หนูตัวจ้อยของเจ้าจะช่วยอะไรข้าได้เล่า เอารีบไปซะ ก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจจับเจ้ากินนะเจ้าหนู หลังจากนั้นไม่นาน ราชสีห์ก็ได้ออกล่าเหยื่อ แต่ดันโชคร้าย มันพลาดท่าไปติดบ่วงเชือกของนายพราน มันพยายามดิ้นดิ้นให้หลุดออกจากบ่วง แต่ทำยังไงก็ไม่ออก ด้วยความตกใจมันจึงส่งเสียงร้องคำรามออกมา เจ้าหนูเมื่อได้ยินเสียงคำรามของราชสีห์มันก็จำได้จึงวิ่งเข้าไปหาราชสีห์ในทันที และเมื่อมันเห็นว่าราชสีห์ติดบ่วงนายพรานอยู่นั้น มันก็ใช้ฟันของมันแทะเชือกที่พันธนาการราชสีห์ให้หลุดออก และเป็นอิสระ เมื่อราชสีห์หลุดออกมาจากบ่วงกับดักนายพรานได้แล้ว มันก็กล่าวขอบคุณเจ้าหนูว่า ข้าต้องขอบคุณเจ้าจริงๆเจ้าหนู ที่เจ้ารักษาสัญญาและกลับมาช่วยข้า ข้าขอขอบใจเจ้าจริงๆ หลังจากนั้น ราชสีห์กับหนูก็กลายเป็นเพื่อนสนิท และคอยช่วยเหลือกันทุกครั้งเมื่ออีกฝ่ายมีปัญหาและต้องการความช่วยเหลือ
เกล็ดความรู้
นิทานเรื่อง ราชสีห์กับหนู เป็นนิทานอีสปที่สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกคนที่ด้อยกว่า หรือผู้ที่มีขนาดเล็กกว่า เพราะทุกคนมีความสามารถ และอาจมีประโยชน์ในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงได้